สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาประดิษฐ์ธุงมะเฟืองนะคะ หรือว่าธุงสามมิติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีไหมพรมค่ะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ที่เรานะคะเหลาเองก็ได้นะคะ แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จะมีกาวร้อนค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำไม้นะคะที่มีขนาดเท่ากัน 3 ชิ้นนะคะ เพื่อที่จะมาทำโครงของธุงมะเฟืองนะคะ ขั้นตอนแรกก็นำ2ไม้ก่อนนะคะ มาหาจุดกึ่งกลางนะคะ ของไม้ทั้งสอง จากนั้นก็นำด้ายนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ มามัดนะคะ ระหว่างจุดกึ่งกลางค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ยึดให้แน่นค่ะ พันสัก2รอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กางออกให้เป็นเครื่องหมายบวก หรือว่ากากบาทนั่นเองค่ะ แล้วก็พันด้ายให้แน่นค่ะ ค่ะ เมื่อเราพันให้แน่นแล้วนะคะ หาจุดกึ่งกลางเสร็จนะคะ ทุกมุมต้องเท่ากันนะคะ เพื่อความแน่นนะคะ เราก็จะใช้กาวร้อนนะคะ ยึดนะคะแกนระหว่างด้ายกับไม้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราเหลืออีกหนึ่งไม้นะคะ อีกหนึ่งไม้นะคะ เราก็ใช้ มา ทาบนะคะ ระหว่าง ไม้2อันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ด้ายนะคะ พันแกนให้แน่นค่ะ ระหว่างพันนะคะ เราก็ต้องดูนะคะว่าแต่ละมุมนะคะของไม้มันเท่ากันไหมนะคะ ต้องให้มุมของไม้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราเช็คดูนะคะว่ามันได้มุมหรือยังนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กาวยึดค่ะ เพื่อความแน่นหนานะคะ เราก็จะได้โครงของธุงมะเฟืองแล้วค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำสัญลักษณ์นะคะของไม้แต่ละมุมนะคะเขียนหมายเลขนะคะปกติแล้วนะคะถ้าไม้ขนาดเล็กแบบนี้นะคะเราก็จะใช้ปากกาหรือว่าดินสอนะคะขีดเป็นเส้นสัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เริ่มจากไม้แรกนะคะเราก็ ขีดสัญลักษณ์ให้มี1เส้นค่ะ ไม้ที่2ก็ขีด2เส้นนะคะ ไม้ที่3เหมือนกันค่ะ ไม้ที่4ค่ะ เราจะได้ไม้ที่1ถึงไม้ที่4แล้วนะคะเราก็จะเหลืออีกด้านบนและก็ด้านล่างนะคะด้านบนนะคะเราจะให้เป็นไม้ที่5ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะเราจะ ให้เป็นไม้ที่6ค่ะ เราก็ให้สัญลักษณ์ของไม้นะคะแต่ละมุมแล้วนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะสำหรับคนที่เพิ่งหัดใหม่ๆนะคะอาจจะงงนะคะเราก็มีนะคะ วิธีการพันนะคะโดยเราจะพันไปทีละตัวเลขค่ะเดี๋ยวเรามี ตัวเลขให้ดูนะคะว่าเราจะพันไปไม้ไหนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราให้สัญลักษณ์ของไม้นะคะ แต่ละมุมแล้วนะคะเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะเลือกนะคะไหมพรม ตาม สีที่เราชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มา เก็บแกนกันก่อนนะคะเก็บแกนของ โครงทุงกันก่อน ค่ะหลังจากเก็บแกนเสร็จนะคะเราใช้ไหมพรมเก็บแกนเสร็จให้สวยงามแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มพันนะคะตามสูตรที่ให้เลยนะคะโดยเราจะเริ่มจากไม้ที่4ก่อนนะคะ พัน1รอบนะคะโดยเราจะพันขึ้นด้านบนนะคะ1รอบจากนั้นก็พันไปไม้ที่2ค่ะ1รอบเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม้ที่3ไม้ที่2ค่ะไม้ที่2แล้วก็ไม้ที่3ค่ะ แล้วก็ มาจบที่ไม้ที่4นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะขึ้นไม้ที่5นะคะโดยพลิกกลับมาทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ พันมาไม้ที่5นะคะแล้วก็ไปไม้ที่2ค่ะ จากนั้นก็พันไปไม้ที่6ค่ะ แล้วก็จะมาจบด้วยไม้ที่4นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็พลิกมานะคะ ไม้ที่1ค่ะ 1แล้วก็ไป2ค่ะ 2ไป3ไป4ค่ะ ค่ะ เราก็จะพันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละรอบนะคะ เราจะจบที่ไม้ที่4โอเคนะคะ เมื่อเราคิดว่าจะเปลี่ยนสีของไหมพรมแล้วนะคะ เราก็มาจบที่ไม้ที่4นะคะ ก็เช็คดูว่าแต่ละมุมนะคะ ไหมพรมเรียงชิดติดกันสวยงามไหมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเก็บไหมพรมนะคะ สุดท้ายเราก็หมุน1รอบนะคะ แล้วก็ใช้กาวยึดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาสลับสีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็เริ่มจากไม้ที่4นะคะ วิธีการก็คือ ใช้นะคะ ไหมพรมนะคะ พัน1รอบ วิธีต่อนะคะ แล้วก็เริ่มเลยค่ะ จากไม้ที่4ไปไม้ที่1นะคะ ไม้ที่1ไป ไม้ที่2 2ไป 3 3ไป4พอถึงไม้ที่4นะคะ เราจะไปไม้ที่5นะคะ เราก็พลิกนะคะ มาขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ ไม้ที่5นะคะ แล้วก็ไปไม้ที่2ค่ะ ไม้ที่2ไปไม้ที่6นะคะ แล้วก็จะมาจบ ด้วยไม้ที่4นะคะ แล้วก็ไปเริ่มไม้ที่1ค่ะ ไป2ไป3แล้วก็ไป4ค่ะ หลังจากนั้นก็ขึ้นไม้ที่5เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะพันแบบนี้นะคะ ตามสูตรไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ขนาดนะคะของธุง ที่สวยงามและเราพอใจแล้วนะคะเราก็จะมาเก็บนะคะ ธุงนะคะมุมสุดท้ายก็คือไม้ที่4นะคะก็เหมือนเดิมค่ะพันหนึ่งรอบแล้วก็ใช้กาว หยดลงไปนะคะเพื่อให้ ได้ความแน่นหนานะคะ วิธีเก็บนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไม้ที่4ก่อนนะคะเป็นไม้สุดท้ายนะคะที่เราจะพันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเช็คนะคะว่าแต่ละมุมของไม้นะคะ ไหมพรมของเราเรียงชิดติดกัน สวยไหมนะคะ จากนั้นเราก็ใช้กาวนะคะ เก็บมุมนะคะแต่ละมุมนะคะเพื่อไม่ให้ไหมพรมเคลื่อนนั่นเองนะคะ หลังจากเก็บมุมแต่ละมุมเสร็จนะคะเราก็ได้ ตรงกลางนะคะของธุงมะเฟืองแล้วนะคะแล้วเราจะมาเก็บขอบของธุงมะเฟืองกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเก็บมุมนะคะของ ธุงมะเฟืองกันนะคะโดยเราจะเก็บ4มุมด้วยกันนะคะเราจะไม่เก็บทั้ง6มุมนะคะโดยจะเก็บไม้ที่1ไม้ที่6นะคะแล้วก็ไม้ที่3ไม้ที่5ค่ะ วิธีการเก็บนะคะเราก็ เก็บ เลือก ไม้ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะจะมาเลือกไม้ใดก็ได้นะคะ ทำเหมือน ธุงเส้นใยแมงมุมสี่เหลี่ยมนะคะโดยพันหนึ่งรอบนะคะ พันหนึ่งรอบด้านบนนะคะแล้วก็ พันไม้ถัดไปเรื่อยๆค่ะ ฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะที่เหลือแบบนี้นะคะเราไม่ตัดก็ได้นะคะเราสามารถพันทับเลยก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้ความหนาแน่นนะคะ เราก็จะพันประมาณสัก5รอบนะคะ แล้วก็มาเก็บไม้แรกที่เราเริ่มต้นนะคะ พัน1รอบค่ะ แล้วเราก็ใช้กาวนะคะ ยึดนะคะมุม ไหมพรมกับไม้นะคะ ให้อยู่นะคะ โดยเราจะเก็บทุกมุมเลยนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ เพื่อ ไม่ให้ไหมพรมเคลื่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ กรรไกรตัดเลยค่ะ เราก็จะได้ขอบของ ธุงมะเฟืองแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้สวยงามนะคะ เราก็เอาไหมพรมอีกหนึ่งสีนะคะ มาตัดเพื่อให้ได้ความสวยงามค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ พันสัก2รอบนะคะ เริ่มไม้แรกนะคะ จากนั้นก็ ถัดมานะคะ พันด้านบน1รอบไปเรื่อยๆนะคะ
บ่ได้กินกาแฟ เอาบ่ซื้อมาให้ แต่นั่งกินมานี่เอง สแต็ก สแต็กกู เศร้า เศร้าไทย
บอละบอ
เขาท้อ
พอละ ปิดไหมเนี่ยข่อยลืมว่าข่อยจะว่าจังได
เอ้าไม่หรอวะ
ตัดเลยตัดเลย ตัดเลย
ตัดให้หยัง
ตัดเลยเดี๋ยวนึงกลับมาเมื่อ
อ๋อ
ค่ะเมื่อเราพันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บมุมทั้ง4มุมเพื่อให้ได้ความสวยงามค่ะ เราจะพันแบบนี้นะคะ เมื่อเก็บทั้ง4มุมเสร็จนะคะ เราก็จะใช้กาวร้อนนะคะ ติดนะคะ แต่ละมุมเพื่อ ให้ไหมพรมมีความแน่นหนาขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้กรรไกรนะคะตัด ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับธุงมะเฟืองหรือว่าธุงสามมิติค่ะ สังเกตว่าจะเหลือไม้นะคะที่เหลือแต่ละมุมนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะ